ปลาทูสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปลาทูมาเล่นอะไรคะ
และสาธิตศาสตร์ค่ะ
โอ้โห เละเต็มบ้านเลยค่ะ มันมีตัวอะไรบ้างปลาทูบอกป๋าป๋าสิ
มีปลา
อ๋อ ปลาสีอะไรลูก
สีบปู
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็มี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ปลาอะไร
ปลา
ปลาอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ตับ
ปลาโลมา
ปลาโลมา
อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ
ก็ปลาโลมา
อ่า ปลาโลมา อ่า แล้วก็อะไรอีกเอามาดูที่
ก็ปลาเต่าทะเล
เต่าทะเล อ๋อ เต่าทะเล แล้วมีอะไรอีก
ก็มี
อ่า หยิบหยิบหยิบอ่า
มีอะไรนะ
มีอะไรอะคะ มีอะไรคะ
ก็มี
อ่า มีอะไรอีกคะ
มีหอย
มีหอย โอเค
หอยสวยสวยสวย
หอยสวยเหรอ แล้วมีอะไรอีก
ใช่
นี่อะไร นี่อะไร นี่คืออะไร
ปลาดาว
ปลาดาวปลาทูรู้จักปลาดาวด้วย แล้วมีอะไรอีก นี่ล่ะ
นก
นกอะไร
นกสีเหลือง
นกชีเหลือง เขาเรียกนกนกอะไร นกเพนอะไร
นกบินได้นะคะ
อ๋อ นกเพนกวิน
แล้วกิกวิน
อ่า อันนี้อ่ะ
ปู
ปู มีอะไรอีกนะ
อะไรดี
อันนี้อ่ะ
บ้าน
บ้านเหรอ อ๋อ แล้วเวลาเล่นมันเล่นยังไง มันเล่นยังไง เอาอันนี้ใส่เหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
เขาว่าเสียใช่ใช่
อ๋อ เอาไว้ชาย เอาใส่ไง ทำให้ดูดิ อันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไรนี่
มาน้ำ
อุ้ย รู้จักมาน้ำด้วย
ใช่
อ๋อ อ่ะอ่ะลองทำมาน้ำให้ป้าดูดิ อ่ะ ทำไง
ก็
ทำไงคะ
ก็
อ่ะ ทำไง
ก็
ก็ไง ตักทราย อ่ะ ตักทรายใส่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราวางนะ ตักทรายใส่มาน้ำนะ ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ถูอ่ะ ถูคว่ำดิ คว่ำลง คว่ำลงมันจะกลายเป็นอะไร
เป็นมาน้ำ
เออ อ่ะ คว่ำลงดิ คว่ำลงสิ ถูคว่ำสิ ถูทำเองดิ
ไปคว้าบอลลูนน่ะ
ไม่หล่นหรอกนี่ มัน คว่ำอย่างนี้ คว่ำอย่างนี้ ปั๊บ เอาเปิดออก โอ้โห เป็นไรเนี่ย
มาน้ำ
โอ้โห ชอบไหมคะ
ชอบ
เย้